ความรู้สู้โควิด สิบเก้า ตอนโควิด สิบเก้า ติดต่อกันได้ยังไง อืม
สวัสดีตอนเช้าค่ะโดโด วันนี้ดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเลย เป็นอะไรหรือเปล่า บอกครูได้ไหมคะ
ครับครู ก็เมื่อวานหลังจากที่ฟังคุณครูเล่าเรื่องเชื้อไวรัสโคโรนาแล้ว ผมก็เกิดสงสัยว่า แล้วเจ้าเชื้อโรคนี้มันติดต่อกันได้ยังไง ผมก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ต ก็เลยทำให้นอนดึกไปหน่อยครับ
อ้าวเหรอจ๊ะ เก่งจังเลย ไหนลองเล่าให้ครูฟังหน่อยสิว่า โดโดไปค้นคว้าเพิ่มเติมมา ทราบว่าเชื้อโควิด สิบเก้า ติดต่อกันได้ยังไงบ้าง
โคโรนาไวรัส หรือโควิด สิบเก้า เป็นเชื้อไวรัสที่ติดต่อกัน โดยการพูดคุยใกล้ชิดกัน หายใจรดกัน ไอ จาม สัมผัส ใช้สิ่งของร่วมกัน ดื่มน้ำแก้วเดียวกัน หรือทานอาหารโดยใช้ช้อนเดียวกัน โดยเชื้อก็จะผ่านออกมากับน้ำมูก น้ำลายครับ แบบนี้ก็ติดกันง่ายสิครับครู โดโด้ยังคิดว่าที่ผ่านมาโดโด้ก็เล่นใกล้ชิดกันกับเพื่อนเพื่อน บางครั้งก็กินน้ำแก้วเดียวกันอีกครับ
ที่โดโดเข้าใจถูกต้องแล้วค่ะ เพื่อให้โดโดเข้าใจมากยิ่งขึ้น วันนี้ครูมีพี่หมอมาช่วยให้คำแนะนำกับเด็กๆเพิ่มเติมด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้พี่หมอจะมาให้ความรู้เรื่องการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ น้องๆรู้ไหมครับ โรคโควิด สิบเก้า นี้สามารถแพร่จากคนสู่คนได้ง่ายมากเลยนะครับ เชื้อจะออกมาผ่านละอองน้ำมูก น้ำลาย จากจมูกหรือปาก เมื่อผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ไอ จาม หรือพูด เราจะได้รับเชื้อโรคโควิด สิบเก้า จากการหายใจเอาละอองเข้าไปจากผู้ป่วย โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ รู้แบบนี้แล้ว น้องๆจะทำยังไงครับ
ต้องอยู่ห่างกันครับ
ใช่แล้วครับ เราต้องรักษาระยะห่างจากคนอื่นอย่างน้อยหนึ่งเมตร แต่การรักษาระยะห่างก็ยังไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ไอ จาม หรือพูด ละอองเหล่านี้อาจจะตกลงพื้นผิวต่างๆ เช่น โต๊ะ ลูกบิดประตู ราวจับ และเมื่อน้องๆเอามือไปจับพื้นผิวเหล่านั้นแล้วมาจับที่ตา จมูก หรือปาก ก็จะมีเชื้อโรคติดที่ตัวเราได้ครับ
แล้วแบบนี้ผมจะปลอดภัยไหมครับพี่หมอ
น้องๆต้องล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่หรือใช้แอลกอฮอล์เจลถูมือ น้องๆเห็นไหมครับการล้างมือบ่อยๆการเว้นระยะห่างปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจามเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะป้องกันตัวเองและคนที่เรารัก รวมถึงการรักษาระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรจากผู้ป่วยหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีคนเยอะหรือสถานที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทและควรสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับ ตอนต่อไปพี่หมอจะมาแนะนำความรู้สู้โควิดอีกอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้พี่หมอลาไปแล้วสวัสดีครับ